สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะเนาะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วก็ที่เก่าที่เดิมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ครัวของยายจ่อยนะคะ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> อยู่ในครัวจะต้องเป็นของกินนะคะ พี่น้องคะโอเคนะคะ วันนี้ยายจ่อยจะมาทำเมนูข้าวผัดให้ป๊ากินนะคะเนาะซึ่งเมื่อวานนี้ทำผัดซีอิ๊วนะนางก็เอ่อ ก็คือชิมไปหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะก็นางบอกว่าก็อร่อยนะ ก็ <laughs> คือวันนี้นางก็เลยขอเป็นเมนูข้าวผัดอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็โอเคมาทำข้าวผัดให้ป๊าทานกันนะคะเนาะพี่น้องค่ะเนาะอืมแต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นก่อนไกลไปทางไหนเลยนะคะยายจะขอขอบคุณเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา support ให้กำลังใจยายจ่อยเนาะขอบคุณนะคะ พี่น้องเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะเพื่อนใหม่เข้ามาเจอเจอนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะฝากเพื่อนเก่าด้วยนะคะเนาะพี่น้องคะสำหรับคลิปของยายจ่อยก็ไม่มีอะไรมากมายกับชีวิตประจำวันนะคะ ชีวิตบ้านๆของยายจ่อยนั่นแหละนะหญิงไทยคนเดียวที่อยู่ <laughs> ต่างแดนเนาะพี่น้องที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่น้องขาเนาะโอเคเราเฮ้ยอย่าเรื่องมากกันไปเลยเนาะพี่น้องขาเรามาทำเตรียมของเราก็ทำผัดข้าวผัดให้ป๋ากินกันดีกว่าค่ะนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ เราก็มาหั่นผักนะ กะหล่ำปลีของเราที่เหลือจากเมื่อวานแหละนะ หั่น วันนี้จะใส่กะหล่ำปลีเยอะหน่อยเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่าจะใส่น้อยไปนิดนึง มองไม่เห็นผักเลยมีแต่เส้นนะแต่ว่ายายจ่อยก็ว่ายายจ่อยก็ใส่ลงไปเยอะแล้วนะนี่เอาเท่านี้ก็พอแล้วไหม นะโอเคเอาเท่านี้แหละพอ นี่หั่นผักเรียบร้อยใส่ นี่ ผักของเราเนาะใส่ลงไปเดี๋ยวเอาไปล้างนะคะเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ นี่ผัก เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นหอมยายจ่อยจะใส่ต้นหอมลงไป ด้วยนะ คือยายจ่อยชอบกิน ป๊าก็กินนะ นี่ป๊าบอกหิวแล้วหิวแล้วประมาณนั้น <laughs> บ่นยายจ่อยเป็นพลวันพลเกนะ นี่ใส่ลงไปเดี๋ยวเอาไปล้างเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปล้างกันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะผักเราเสร็จเรียบร้อย อ่า ขั้นตอนต่อไป นี่มาต่อกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากหั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อสำหรับวิธีของยายจ่อยเนาะก็คือ ยายจ่อยจะเอา เอ่อเขาเรียกอะไรอะซีอิ๊วหวานเหรอซีอิ๊วหวานไหม นี่ใส่ถุงมือก่อนแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งดูกระมังไปก่อนนะพี่น้องเอาซีอิ๊วหวานผสมกับข้าวก่อนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บเสียเวลาหน่อย นะนี่เพราะว่ามันต้องใช้มืออ่ะนี่ ตักข้าวใส่เลยนะข้าวสวยถึงร้อนๆข้าวจะนิ่มสักนิดหนึ่งนะพี่น้อง ก็คืออ่านะ นี่ อัดเลยทีเดียวล่ะนะนี่ ประมาณนี้ นี่คือสูตรของยายจ่อย ตามความคิดของยายจ่อยเนาะพี่น้องนะ แล้วก็ใส่นะคะซีอิ๊วซีอิ๊วหวานนะพี่น้องยายจ่อยจะทำ วิธีนี้เลย ใส่ลงไปเลยประมาณโดยประมาณนะพี่น้องนะ โดยประมาณนี่แล้วก็นี่เขาเรียกอะไรตาเด็กสมบูรณ์เนี่ย ซีอิ๊วขาวใช่ไหมนี่ตาเด็กสมบูรณ์นะใส่ลงไปอืม แล้วยายจ่อยก็จะคนผสม นี่ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้องนะก่อนที่จะเอาไปผัดเนาะอืม ทำคล้ายๆกันกับเอ่อผัดซีอิ๊วของยายจ่อยเมื่อวานแหละนะ นี่ยายจ่อยจะทำแบบนี้เพราะว่าเวลายายจ่อยผัดข้าวครั้งก่อนยายจ่อยก็ผัดแล้วนะยายจ่อยเคยผัดเนาะแล้วก็เอ่อข้าวกับไอ้เนี่ยไอ้น้ำซีอิ๊วเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันอะข้าวมันก็เลยขาวเป็นกระด่างกระดอนเลยยายจ่อยก็เลยคิดว่าอ่ะเราทำวิธีนี้แหละนะ เรามาลองดูกันนะคะพี่น้อง ถ้าถามว่าวิธีนี้ยายจ่อยเคยทำไหมเพิ่งครั้งแรกนี่แหละ <laughs> เพิ่งครั้งแรกนี่แหละพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เข้ากันแล้วเห็นไหมสีสวยเลยนี่ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การผัดนะคะผัดวิธีการผัดเลยโอเคเดี๋ยวเอาถุงมือออกก่อนนะ โอเค คราวนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้วร้อนแล้ว นะ เริ่มร้อนแล้ว ใส่น้ำมันลงไป เล็กน้อย น้ำมันดาวเรืองนะดอกดาวเรืองอะพี่น้อง ร้อนร้อน มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับแม่ครัวเก๊ๆกังๆอย่างยายจ่อยเนี่ย เลยนะ นี่กระเทียม อืม นี่ผัดลงไป นี่ชัวชัวชัวนี่ อือโอ้ยผัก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 เดี๋ยวกระเทียมไหมโอ้ยดี โอ้ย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 ใส่ผักลงไปเลยนะคะล้างแล้ว โอ้วันนี้ผักจะเยอะเป็นพิเศษ น้ำมันหอยน้ำมันหอย ใส่ลงไปเลยกัดคะเนเอานะคะพี่น้องใส่ใส่มากใส่น้อย ตามสไตล์สบายเลยนะคะนี่ ใส่ลงไป วันนี้ผักจะเยอะนะ อืมโอ้ เราต้องเอาแบบไอ้น้ำแห้งๆสักนิดนึงจะดีไหมเนี่ย โอ้ผักเยอะป้าคงจะถูกใจแหละนะ อืม โอ้ยแฟนมองไม่เห็นไอ โอ้ได้แล้วโอเคผักเริ่มยุบไม่ต้องให้สุกมากเท่าไหร่เนาะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่ไข่ไข่พอนี่หนึ่งใบ อ่ะใส่ลงไปนะ แล้วก็ป๊อกอีกไปใส่ลงไป โอ้คราวนี้น้ำมันเจิ้งเลยอ่ะอ๋อ แล้วมันจะแห้งให้ฉันไหมเนี่ย เอาลืมตะหลิวนี้เอาไว้คน นะนี่ต้องใช้ตะหลิวนี้ถึงจะโอ้ถึงจะโอ้นี่ ชู ตาเอ้ยฝีมือเมียเธอเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> นี่ อุ้ยนะ เอาน่ะป้าทนทนเอาหน่อย นะมีเมียทำกับข้าวเก่งเหลือเกิน อืม ชู เอาไข่กับเอาผักนี้มารวมกันถ้าเราใส่ข้าวไปตอนน้ำมันเจิงๆขนาดนี้เนี่ยข้าวเราก็จะเละแน่นอนใช่ไหมเราก็จะต้องเอาให้มันแห้งลงสักนิดหนึ่งนะ ใช่ไหม ดีใจว่าใช่แหละนะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อืม น้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วไข่ไข่ อืม อืม โอเคแหละนะนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยโอ้ควันก็ขโมงใช่ ชัวชัวชัว ยายจ่อยก็คาดว่ายายจ่อยจะเอาข้าวใส่แล้วนะข้าวที่เราผสมนี่ใส่ลงไปเลย ตกอกตกใจนี่โอ้โหเต็มกระทะกระทิงกระตองเลย นี่ ตอนนี้เราก็คนสิครับ สงสงนี่ เอาให้เข้ากันนะ ข้าวผัดของยายจอยนี่เป็นไงล่ะ นะ เออ เอาให้ให้น้ำซอสกับข้าวกับผักเนาะเข้ากันสุกเข้ากันมันจะได้ที่นะคะพี่น้องเนาะ โอ้ยคนจนเลยล้นกระทะกระทิงอ่ะดูดิ <laughs> แซ่บไม่แซ่บป้าเอ้ยเดี๋ยวก็รู้ นี่ แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้นะป้าเอ้ย นี่ป้ายายจ่อยใส่หมดไปทุกอย่างแล้วเนาะเครื่องปรุงนะคะทั้งซีอิ๊วขาวทั้ง อะไรไม่ต่ออะไรยายจ่อยก็ไม่ต้องปรุงแล้วนะคะแค่ผัดเอาข้าวให้เข้ากันนะคะเนาะนี่ จะตักใส่จานเสิร์ฟให้ปลากัน โอ้โหโอ้ นี่ เริ่มแห้งแล้ว ครับผมโอ้โห ฝีมือ โอ้กระทะนี่ก็จะดิ้นไปไหนเนี่ย อืม อืม อุ้ยข้าวเริ่มเม็ดสวยแล้วพี่น้อง อืม แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้นะพี่น้องนะ ปลากินจะร้องจากไหมเนี่ย นี่พี่น้องหน้าตาข้าวผัด นี่เป็นไงบ้าง สีสวยนะ อุ๊ยเดี๋ยวจะร่วงนี่ข้าวผัดของยายจ่อยอะ โอเคใช้ได้เลย นะพี่น้องทุกอย่างโอเคแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ๋อ นี่มันเป็นข้าวหอมมะลิเนาะพี่น้องมันก็จะนิ่มๆสักนิดนึงป๊าป๊าไม่กินข้าวแข็งนะคะนี่แต่ก็สวยมากเลยโออะโอโอโอพี่น้องโอ ไม่ใส่หมูใส่ไก่ด้วยใส่แต่ผัก ใส่ไข่อย่างเดียวข้าวผัดไข่ค่ะพี่น้องโอ้ยยกโอเคค่ะพี่น้องคะข้าวผัดไข่เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะน่าทานไหมนะคะอันนี้ของยายจ่อยเนาะเต็มจานจุ้นพูนอันนี้ของป้านะคะของป้านี่ของยายจ่อยค่ะนี่เลยเดี๋ยวเราไปทานข้าวผัดไข่กันเนาะพี่น้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องคะข้าวผัดไข่ง่ายๆสไตล์ยายจ่อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้แต่ว่ามันสีสันมันก็โออยู่นะน่าทานอยู่ข้าวผัดไข่ของยายจ่อยนะพี่น้องค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะทุกคนทุกท่านเลยเนาะขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจกันเสมอมานะคะยายจ่อยจะเอาข้าวผัดไข่ของยายจ่อยไปเสิร์ฟให้ป๊าแล้วล่ะค่ะนะคะพี่น้องค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะตามกันต่อคลิปหน้านะคะว่ายายจ่อยจะพาพี่น้องมาทำอะไรกันอีกนะคะเนาะกับง่ายๆสไตล์ยายจ่อยนี่แหละค่ะนะคะเนาะบ๊ายบายค่ะ